ก่อนที่จักรวาลจะจุติ มันมีสิ่งแปลกประหลาดอยู่ 6 ชิ้น และได้ถูกมาหลอมรวมเป็น Infinity Stone 23 มกราคมปี 2017 วันแรก มันเป็นวันแรกจากกองถ่ายที่แอตแลนตา ผมนี่แทบไม่เชื่อตัวเองเลยนะ มันเป็นวันแรกของปีที่ได้เริ่มถ่ายทำ ฉันคิดว่ามันน่าจะมีแต่ความ แบบยังไงล่ะ สนุกแบบสุดๆไปเลยล่ะมั้ง
ผมยังจำได้เลยตอน Avengers ภาคแรกออกมา ผมไปดูในโรงกับเพื่อน ไม่เคยฝันว่าจะได้อยู่ในหนังพวกนี้อะนะ คือแทบไม่ต้องคิดเลยสำหรับบทที่จะได้เป็นสไปเดอร์แมนอ่ะ ผมรู้สึกดีมากๆเลยล่ะ แทบจะสติแตกอะนะ
Marvel Studio สิ่งหนึ่งที่เรา Marvel Studio ใช้ในการสร้างจักรวาลคือการมองภาพรวมใหญ่ๆ และก็ดูว่าอะไรสามารถเชื่อมต่อถึงกันได้จากเรื่องหนึ่งไปสู่อีกเรื่องหนึ่งจากปีหนึ่งไปสู่อีกปีหนึ่ง Infinity War จะเป็นจุดรวมสูงสุดทุกอย่างในจักรวาลหนัง Marvel เริ่มตั้งแต่ปี 2008 กับ Iron Man ภาคแรก ใช่และมันเป็นการรวมครั้งแรกของหนังจำนวนมากที่ต่อเนื่องกัน และไม่เคยมีใครทำมันมาก่อน และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำให้มันมารวมกันอย่างลงตัวที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือเรารู้อยู่แล้วว่าพวกเขาต้องมาเจอกับธานอส เพราะเราปูมาตั้งแต่ Avenger ภาคแรกแล้วล่ะ เราจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นในแบบที่ไม่มีใครคาดเดาได้ และจะให้เหล่า Avenger มาเจอกับศัตรูที่แกร่งกว่าที่เคยเจอมา เราต้องการให้พวกเขาไม่พร้อมรับมือ เราจะจับพวกเขาให้แยกออกจากกัน เราจึงสร้าง Civil War ขึ้นมาก่อน
ในการวางแผนและสร้าง Civil War ส่วนหนึ่งคือตอนจบคือการปูทางกับหนังเรื่องหนึ่งเรารู้สึกอย่างนั้นนะ
โทนี่ไม่ยอมคุยกับสตีฟ Avenger ก็เป็นทีมที่มีแต่ชื่อ และโลกก็มีจุดอ่อน โทนี่รู้สึกได้ถึงอันตรายที่อาจกำลังจะมา และเขาพยายามทำทุกอย่างให้โลกปลอดภัยยิ่งขึ้น ธานอสแสดงให้เราเห็นว่าทำไมเขาเป็นตัวร้ายที่น่าเกรงกลัว และเป็นตัวร้ายที่ใหญ่ที่สุดที่ Avenger จะได้เจอ สิ่งหนึ่งที่น่าตื่นเต้นมากที่สุดคือจำนวนตัวละครมากมายของเรา ที่เราสามารถนำมาใช้ในการสร้างบรรยากาศที่พร้อมจะระเบิดได้ทุกเมื่อที่เราอยากจะทำมัน คุณจะรู้ว่าได้เจอของดีแล้วว่าคุณเห็น concept art และทุกคนก็บอกว่ามันยอดเยี่ยมมาก และสำหรับ Infinity War มันคือ Avengers ที่ต้องมาเจอกับ Guardians เพราะสิ่งที่ Marvel เป็นและสิ่งที่ทำมาตลอด 10 ปี จะทำให้ Avengers 2 ภาคต่อไปนี้เป็นอะไรที่ไม่มีใครเคยเห็นมันมาก่อนในวงการภาพยนตร์ Avengers Infinity War อยู่ขณะกำลังถ่ายทำ ให้เสียงภาษาไทยโดย Ten Studio
เอาละฮะถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และบอกความรู้สึกของคลิปนั้นๆผ่าน Facebook โพสต์ไปที่ Facebook แล้วอย่าลืมมาติดตามข่าวสารใหม่ๆของช่องเราอัปเดตก่อนใครได้ที่เพจ Ten Studio อย่าลืมมากดถูกใจและแชร์คลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนอนหลับฝันดี อย่าลืมแปรงฟันล่ะ